สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ อ่าขอต้อนรับนะคะนักเรียนทุกคนเข้าสู่วิชาภาษาไทยค่ะ จากคราวที่แล้วนะคะ คุณครูนะคะได้สั่งการบ้านนักเรียนนะคะ ไว้ในแบบฝึกหัดหน้าที่เก้านะคะ ข้อสามใหญ่นักเรียนทำเสร็จกันทุกคนหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้ว
เมื่อนักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนอย่าลืมนะคะที่จะ ถ่ายรูปนะคะ ส่งกลับให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนนะคะ และเดี๋ยววันนี้นะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าเก้าเหมือนเดิมค่ะ คุณครูดานะคะจะพานักเรียนนะคะ ทบทวนนะคะในเรื่องของคำบุพบทค่ะ อ่าเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากันค่ะ แป๊บนึงนะคะ คุณดาเปิด โอเคค่ะ นักเรียนเห็น หน้าจอ PowerPoint ครูดาไหมคะ
เห็นครับ
เห็นแล้วค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ
แป๊บนึงนะคะลูก คำบุพบทนะคะก็คือคำที่อยู่หน้าคำนาม ใช่ไหมคะหรือคำที่อยู่ในสรรพนามนั่นเองนะคะคำบุพบทนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่านะคะจะมี แป๊บหนึ่งครูดาเปิดตรงนี้ให้ดีกว่านะคะ เราจะเรียนรู้ไปนะคะว่ามีคำบุพบทที่บอกอะไรคะตำแหน่งสถานที่บอกสาเหตุความเป็นเจ้าของผู้รับผลนะคะแล้วก็ ความมุ่งหมายความเกี่ยวข้องบอกเวลาและสาเหตุใช่ไหมคะอ่ะ นักเรียนมาดูค่ะ นักเรียนร่วมกันอ่านบทร้อยกองแล้วสังเกตคำที่มีสีแดงค่ะว่าเป็นคำชนิดใดไม่ต้องอ่านนะคะนักเรียนอ่านออกเสียงอยู่ที่บ้านได้เลย ปิดไมค์แต่อ่านออกเสียงนะคะเดี๋ยวครูดาจะอ่านออกเสียงให้นักเรียนฟังไปด้วยค่ะเหนือฟ้ายังมีฟ้าปวงประชาสองสรรเสริญ ชาติไทยนั้นเจริญด้วยราเชนแห่งราชัน ครองราชยิ่งยืนนานเกิดโครงการสารพันทรงงานหนักทุกวันเพื่อราชนั้นได้อยู่ดีนะคะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะคำที่พบมีคำว่าเหนือด้วยแห่งเพื่อนะคะคำเหล่านี้ค่ะนักเรียนเป็นคำบุพบททั้งนั้นค่ะ คำบุพบทนะคะที่ครูดาได้บอกนักเรียนไปนะคะเราจะทบทวนอีกครั้งก็คือคำบุพบทนะคะจะปรากฏอยู่หน้าคำนามนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ ส่วนสรรพนามสรรพนามคือคำที่ใช้แทน คำนามนะคะยกตัวอย่างเช่นฉันเธอเขาเรามันท่านพระองค์ข้าพเจ้านะคะคำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนามคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ค่ะ บุพบทนั้นนะคะมาอยู่หน้าคำนามหรือสรรพนามเพื่อบอกความสัมพันธ์ระหว่างคำนั้นกับคำอื่นในประโยคเดียวกันนะคะนักเรียน ในชั้นนี้ก็จะได้เรียนทั้งหมดเจ็ดค่ะคำบุพบทเจ็ดข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะนักเรียนคำบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ยกตัวอย่างเช่นบนในใกล้ไกลที่ตรงเหนือใต้ข้างริมนะยกตัวอย่างนะคะนักเรียนเห็นไหมคะกระรอกทำรังอยู่ในโพรงไม้คำว่าโพรงไม้เป็นคำนามค่ะในนะคะอยู่หน้านะคะหน้าคำนามบ้านของฉันอยู่ใกล้ตลาดอ่ะตลาดเป็นคำนามใกล้นะคะคือคำบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งค่ะ ข้อที่สองนะคะนักเรียนคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของค่ะนักเรียนยังเห็นสไลด์ PowerPoint ครูดาอยู่ใช่ไหมคะถ้าเห็นกดชูสัญลักษณ์โอเคให้ครูดาหน่อย
เห็นอยู่
โอเคเก่งมากค่ะ
เห็นอยู่ฮะ
เห็นค่ะ
ลูก ข้อที่สองนะคะคือคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของนะคะของในแห่งนะคะนักเรียนเห็นไหมคะขุนช้างขุนแผนเป็นวรรณคดีพื้นบ้านของไทยค่ะอ่าเห็นไหมคะคำว่าไทยเป็นคำนามแบบ
เห็นฮะ
คำนามวิสามัญนะคะก็คือคำนามชี้เฉพาะ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยเห็นไหมแห่งก็อยู่หน้าคำนามวิสามัญนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะลูกคำนะคำบุพบทบอกผู้รับผลได้แก่แด่ แด่แก่นะคะยกตัวอย่างเช่นครู ลูกศิษย์มอบพวงมาลัยแด่ครูครูคือคำนามนะคะก็คือเป็นผู้รับผลนะคะพี่ให้ของขวัญแก่น้องเห็นไหมน้องนะคะก็เป็นคำนามเช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่สามค่ะเออข้อที่สี่ค่ะ คำบุพบทบอกความมุ่งหมายค่ะจุดมุ่งหมายคืออะไรนั่นแหละค่ะเพื่อสำหรับคุณพ่อทำงานหนักเพื่อครอบครัวเพื่อใครอ่ะก็ครอบครัวนั่นเองนะคะคือบอกความมุ่งหมาย ฉันคั้นน้ำส้มนี้สำหรับคุณค่ะอ่าให้นักเรียนอย่างเงี้ยนะคะให้คุณนะคะคุณเป็นคำสรรพนามนะคะ ข้อที่ห้าค่ะลูกก็คือคำบุพบทบอกความเกี่ยวข้อง เช่น กับจากต่อด้วยโดยระหว่างนะคะ อย่างยกตัวอย่างเห็นไหมคะนักเรียน นิดชอบรับประทานข้าวเหนียวมูนกับมะม่วงสุกอ่ะมะม่วงสุกนะคะ ก็คือสองสิ่งนะคะมาเกี่ยวข้องกันนะคะ เขาดูแลต้นไม้เหล่านี้ด้วยความรัก ความรักเป็นคำนามใช่ไหมคะ ก็คืออาการระนาม ขึ้นต้นด้วยการหรือความนั่นเองค่ะ ข้อหกค่ะ โอ้โห อันนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ นักเรียนค่ะ คำบุพบทบอกเวลาจะอยู่หน้า หน้าคำนามนะคะใช่ไหมคะ คำนามหรือสรรพนามเพื่อบอกเวลาค่ะ ฉันไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าทุกวัน คำว่าตั้งแต่นะคะ และอันสุดท้ายค่ะ ก็คือคำบุพบทบอกสาเหตุค่ะ ได้แก่เพราะ พวกเขาพวกเรามีกำลังใจเพราะครอบครัวนะคะ บอกสาเหตุเนี่ย พวกเราประสบความสำเร็จเพราะการเลี้ยงดูของพ่อแม่นะคะ บอกสาเหตุที่มาค่ะ อ่า นักเรียนอ่านข้อความที่กำหนดนะคะ แล้วช่วยกันพิจารณาคำบุพบทในประโยคค่ะ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะลูกอันนี้ อ๋อ โอเคค่ะ อ่ะ บทละครเรื่องสังทองเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย นักเรียนเห็นไหมคะคำว่าในใช้ความหมายเดียวกันกับคำว่าของนะคะ คนจีนนิยมรับประทานอาหารด้วยตะเกียบอ่ะ ก็คำว่าด้วยนะคะ ก็มีความหมายเดียวกันกับคำว่าโดย เห็นปะความหมายเขาคล้ายกันนะคะ ต่อไปนะคะ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจัดการแสดงโขนชุดนางลอย ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ ณ ก็คือความหมายเดียวกับที่ ณ นะคะ ก็แปลว่าที่นั่นแหละนะคะ อ่า เด็กทารกมักจะนอนหลับตลอดวันนะคะ ตลอดก็คือตั้งแต่ต้นยัน สุดเลยค่ะ นะคะ เราควรข้ามถนนตรงทางม้าลายก็คือสถานที่ที่ระบุนะคะ เจาะจงไปค่ะ อ่า สรุปความรู้ค่ะ สรุปความรู้คำบุพบทอยู่หน้าคำนามหรือสรรพนามนะคะ ในประโยคเพื่อบอกเวลาตำแหน่งที่ตั้งสถานที่บอกสาเหตุความเป็นเจ้าของความเกี่ยวข้อง ความมุ่งหมายหรือผู้รับผลทำให้ประโยคนั้นนะคะ มี การสื่อสารและใจความที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงคะ ถ้าเจอสรุปความรู้ นักเรียนก็จะต้อง หยิบสมุดขึ้นมาค่ะ หยิบสมุดภาษาไทยเล่มหนาขึ้นมาค่ะ
แป๊บนึงนะคะ ขอไปเอาก่อนค่ะ
จ้า หยิบสมุดภาษาไทยขึ้นมานะคะ แล้วก็ เขียนวันที่ได้เลยค่ะ จากนั้นกลางหน้ากระดาษค่ะ เขียนว่าสรุปความรู้เรื่องคำบุพบท แล้วนักเรียนก็เขียนได้เลยค่ะ ห้าบรรทัดสั้นๆค่ะ
ครูดาขาเขียนวันที่ย่อหรือวันที่เต็มคะ
วันที่เต็มค่ะ เขียนวันที่เสร็จแล้วตีเส้นใต้ กลางหน้ากระดาษเขียนสรุปความรู้นะคะ เรื่องคำบุพบท อ่ะ แล้วนักเรียนก็เขียนสรุปความรู้เลย คำบุพบทอยู่หน้าคำนามหรือสรรพนามในประโยค เพื่อบอกเวลา ตำแหน่ง ที่ตั้ง สถานที่ บอกสาเหตุ ความเป็นเจ้าของ ความเกี่ยวข้อง ความมุ่งหมาย หรือบอกผู้รับผลนะคะ ทำให้ประโยคสื่อสารนั้นมีใจความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น วันนี้เริ่มโอเคขึ้นไหมคะลูก โอเคไหม
โอเคค่ะ
วันนี้วันนี้ก็ไม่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 มีหลุดแล้วใช่ไหมคะ เราใช้รหัสเดียวเข้าได้ทั้งวันแล้วนะ โอเคไหมคะ ถ้าไม่มีสถานการณ์ ถ้าถ้าสถานการณ์ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะลูก ไม่มีอะไรแย่สิบสี่เราก็จะได้เจอกันใช่ไหม จริงๆคิดถึงมากเลยรู้ปะ คิดถึง คิดถึง คิดถึงเหลือเกิน เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะได้เจอ อืม มานั่งดูคลิปเก่าๆ ดูรูปดูอะไรนะ โอ้โห อย่าลืมนะคะ อย่างที่ครูดาเคยบอก ปห้านะลูก ยากที่สุดนะคะ น้องต้องตั้งใจเรียนมากๆเลย รู้เปล่า เพราะว่า ปสี่เทอมหนึ่ง สี่เทอมสอง หนูสะสมเกรดไปแล้วใช่ไหมลูก ปห้าเนี่ยก็จะต้องสะสมเกรดทั้งสองเทอม หนูรู้ไหมว่าพอไปต่อมหนึ่งเนี่ยบางโรงเรียนนะคะ บางโรงเรียนเขาเอาเกรดแค่สี่เทอม ก็คือสี่เทอมหนึ่ง สี่เทอมสอง ห้าเทอมหนึ่ง ห้าเทอมสอง เขาไม่เอาเกรดปหกก็มีนะ บางโรงเรียนนะคะ แต่ส่วนมากเขาจะเอาเกรดห้าเทอม ก็คือสี่เทอมหนึ่ง สี่เทอมสอง ห้าเทอมหนึ่ง ห้าเทอมสอง แล้วก็หกเทอมหนึ่ง พอหกเทอมสองเนี่ยน้องก็จะต้องตั้งใจเรียนเพื่อไปสอบ แล้วก็เตรียมตัวสอบโอเน็ตนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ ขีดเส้นใต้เลยไหมคะ
เสร็จแล้วครับ
ใช่ค่ะขีดเส้นใต้ค่ะ คนที่เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ได้เลยค่ะ
โอ้เพิ่งถึงบรรทัดที่สี่เอง
น้องก็ต้องตั้งใจเขียนสวยๆ อ่า เสร็จหรือยังคะลูกค้า
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
ยังไม่เสร็จค่ะ
ยังครับ
ไม่เสร็จครับใช่แล้วครับ
อืม อ่ะ
มาแล้ว
พี่แฟรงค์เสร็จยัง ภูวเดชเสร็จยังครับ ไม่ได้ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาอันนี้กันนะคะ มาต่อค่ะ นักเรียนคะ เราไปกันต่อในแบบฝึกหัดค่ะ หน้าที่เก้านะคะ ให้นักเรียนมาสรุปความรู้เรื่องคำบุพบทนะคะ โดยเติมคำตอบนะคะ ให้สมบูรณ์ค่ะ อ่ะ ไม่ใช่ โอเค
เขียนเสร็จสักที
อ่า ใครเสร็จแล้วกดหนึ่งมาให้หน่อยค่ะ
หนึ่ง
อืม
เรากดกดเอาหนึ่ง
โอเค อภิชยากดแล้ว อาโน อุ้ยโทษค่ะลูก พอไปบอกชื่อผู้ปกครอง โอเค ขอโทษนะคะ โอเค เก่งมาก ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะคะ ยอดผู้เข้าเรียนของเรากลับมาที่ สี่สิบ กว่าแล้วค่ะ สุดยอดค่ะ ณัฐวดีคะ กดรอบเดียวค่ะ ลูกขา คุณลูกขาค่ะ หนูกดหลายรอบนี้ถ้าหนู ซี เอฟ ของติดแล้วนะคะ หนูจะต้องจ่ายชำระเงินหลายรอบนะคะ
กลัวครูไม่อ่านค่ะ กลัวครูไม่อ่านค่ะ
หนูไม่ได้กดหนึ่งค่ะ ที่รักค่ะ หนูกดสิบเอ็ดค่ะ ฉะนั้นนะคะ หนูจะกลายเป็นติดลบวิชาครูดา สองร้อย คะแนนนะคะ
โอ้
<laughs>
แล้วผมก็หัวกดสิบเอ็ดไปเลยด้วยโอ้
อ้าว สายลุงนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ สายลุงจะติดลบวิชาครูดาไปทั้งหมด สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คะแนนค่ะ เพราะถือว่าไม่ทำตามกฎกติกานะคะ ภูวเดชค่ะ
โห
ไปเลยค่ะ ไปสักไกลเลยลูกเอ๋ย โอ้โห สายลุง โอเคค่ะ อภิชยาพอค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราจะไปต่อกันในหน้าเก้าค่ะ ให้นักเรียนสรุปความรู้เรื่องคำบุพบทนะคะ โดยเติมคำตอบให้สมบูรณ์ อ่ะ พอค่ะ เลิกกดได้แล้วลูก พี่แฟรงค์คะ เดี๋ยวเราคุยกันได้หลังไมค์นะคะ โอเค อภิชยาพอค่ะ โอเคค่ะ อ่า นักเรียนเห็น หน้า PowerPoint ครูดาแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนสรุปความรู้นะคะ คำบุพบทนะคะ คือคำที่ปรากฏอยู่ที่ไหนคะลูก
อยู่หน้าคำนามหรือคำสรรพนามครับ
โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ อยู่หน้านะคะ อยู่หน้า คำนาม หรือคำสรรพนามนะคะ อ๋ออ๋อแป๊บนึงนะคะ พัดลมลูกพัดลมเสียงพัดลมค่ะ โอเค อยู่หน้าคำนามหรือคำสรรพนาม เพื่อบอกนะคะ เพื่อบอกความสัมพันธ์ใช่ไหมลูก เพื่อบอกความสัมพันธ์ระหว่าง คำนั้นกับ คำอื่น ในประโยคเดียวกัน โอเค อ่ะ ต่อมานะคะ ด้านล่างหน้าที่ของคำบุพบทนะคะ หน้าที่ของคำบุพบทคืออะไรบ้างนะคะ โอเค
เสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
ใครไม่เสร็จไม่เป็นไรค่ะ ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูใน ในหน้าที่บอกความหมายของคำบุพบทได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ด้านล่างค่ะ เขาบอกว่าหน้าที่ของคำบุพบทใช่ไหมคะนักเรียน อ่า คำบุพบทที่เราเพิ่งเรียนไปนะคะ บอกแล้วว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมนักเรียน อ่า ให้นักเรียนนะคะ อ่า นักเรียนเขียนได้เลย อ่า เห็นไหมคะคำบุพบทนะคะ คำบุพบทมีอะไรมั่งเห็นไหมคะมีบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่บอกความเป็นเจ้าของบอกผู้รับผลบอกความมุ่งหมายนะคะบอกความเกี่ยวข้องบอกเวลาและบอกสาเหตุค่ะ อ่านักเรียนเขียนลงไปได้เลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย
การบ้านของนักเรียนวันนี้นะคะ วิชาภาษาไทยครูดาจะไม่ได้สั่งการบ้านนะคะ แต่จะให้นักเรียนนะคะ ถ่ายรูปแบบฝึกหัดหน้าเก้านะคะ ส่งกลับมาให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนทุกคนนะคะ เพื่อที่ครูดาจะได้ไปเช็คนะคะ งานการส่งงานของนักเรียนค่ะ
เสร็จแล้วครับ
โอเคครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ โอเคนะคะ ใครที่ยังไม่เสร็จก็สามารถดูนะคะในจาก ข้อที่ครูดาบอกได้เลยนะคะ มอนคิดถึงจังเลย โอเคค่ะ
เช็ด
โอเคนะคะ
เออ
อ่าสำหรับวันนี้นะคะ
ขอถ่ายส่ง
สำหรับวันนี้นะคะ งานของนักเรียนก็คือให้นักเรียนนะคะ ถ่ายรูปแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าเก้าค่ะ ถ่ายรูปส่งกลับมาที่ไลน์คุณครูประจำชั้นของนักเรียนนะคะ เพื่อที่คุณครูดาจะได้เช็คการส่งงานของนักเรียนค่ะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วครูดาขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ